นี่นะฮะ ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองฟังนะฮะ ยังมีคลิปก็มีนะฮะ คลิปตัวเบลเลอร์เลยนะฮะ
อ่าอธิบายต่อพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ก็อธิบายนิดนึง
คลิปคู่นี้คือ
ฮะ
Forte
ฮะ
Forte นี่ก็คือว่าเป็นรุ่นที่ว่า เออก่อนจะย้ายฐานการผลิตนะฮะยังทำในอเมริกาอยู่คู่นี้นะฮะอันนี้เราจะเห็นว่าโครงสร้างนี่เป็น horn นะฮะเสียงแหลม
ฮะ
เสียงกลางวูฟเฟอร์นะฮะ อันนี้สิบสองนิ้วแต่
คือตัวนี้ยังเป็น ยู เอส อยู่
ใช่แต่พิเศษคู่นี้คือด้านหลัง
โอ้โหนี่ ฮะ
จะมีสิบห้านิ้วอยู่ อยู่ด้านหลัง
โอ้โห ที่
มีสิบห้านิ้วอยู่ด้านหลังนะฮะ เวลาเราชิดฝาเนี่ยเบสมันกระแทกฝา
ฮะ อย่างนี้เปลือยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อัดเข้าฝาเลย
ใช่
โอ้โหนี่
นี่สิบห้านิ้วอยู่ด้านหลังนะฮะ
เบอร์เริ่มเทิมเลยนะฮะเป็นซับเลยนะฮะ
นะฮะ อันนี้ อันนี้เราดูจากอันนี้ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกเหมือนกันเนี่ยเพิ่งมาอันนี้เราจะเห็นว่าคนที่ประกอบเขาจะมีลายเซ็นของเขาไว้
อืม
อ่า manufacturer นะฮะคลิป
นี่นี่ โอ้
ฝาตอบคู่นี้ฟังดิ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดู
โอ้ลายลายเซ็นยังอยู่นะ แต่เลือนๆหน่อยนะฮะลางๆหน่อยโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือเดิมๆเลยนะฮะ
นี่ก็คือว่าลำโพงสไตล์อเมริกันเลยนะเดี๋ยวลองฟังดูกันดูนะ
ดูนะ โอ้โห
สิบห้านิ้วจะอยู่ข้างหลังนะฮะสิบสองนิ้วอยู่ด้านหน้า
ตัวนี้ได้ซับด้วยเลย
ใช่ได้ซับด้วย
ได้ซับ ถ้าเกิดจะให้ดีคือปิด เอาเอาตัวนี้ไปต่อ คือตั้งชิดฝาผนัง
โฟ Forte นี่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันแสนกว่าบาทนะ
ฮะ
แต่ว่านี่มือสองเนี่ยผมไม่ถึงหรอก
ฮะ
ผมขายในราคาที่ว่า
แสนกว่าบาทโอ้โห แต่นี่สภาพดีมากเลยนะแบบ
ใช่
อืม แบบฟิตมาก ผิว ดูผิวนะฮะผิวเนี่ย
นะฮะ นี่ของเพิ่งมาเลย
นะฮะ
ยังห่อพลาสติก
อืม แต่ไม่มีกล่องเนาะ ของมือสองเนี่ยหากล่องยาก
<laughs> อย่าอย่า
เนาะ บาง บางมีเฉพาะบางตัวเท่านั้นบางทีแต่คราวก่อนที่มี
อย่า อย่าถามเรื่องกล่องเลย
ฮะ
อายุมันสามสิบปีแล้วกล่องอยู่ก็ผมว่ามันก็
ฮะ เนาะ ลูกค้านะ บางทีก็ไม่ได้เก็บกล่องแล้วเนาะ
<laughs> ไม่อยู่แล้วอะ
แต่ว่าเนี่ยสภาพนี้เลยนะฮะ
สามสิบปีแล้วไม่อยู่แล้วฮะ แต่ได้สภาพอย่างนี้ก็ถือว่า
ฮะ
สุดยอดแล้วฮะ ดอกเดิมไม่มีไม่มีไม่มีปัญหานะฮะ horn นี่แหลมกลางนี่ horn
กลางก็ฮอนด้วย
เนี่ยเป็น horn หมดนะฮะ นะน้ำหนักตู้ค่อนข้างหนักนะตรงนี้ ได้สิบสองนิ้วข้างหน้าแล้วก็สิบห้านิ้วด้านหลัง
สิบห้านิ้วนี่สิบข้างหน้าสิบสองนะฮะ
อืม
ข้างหลังน่าจะเป็นย่านความถี่ต่ำไปเลยเนาะแต่ข้างหน้าจะทุ้มๆหน่อย
ใช่ ใช่ ข้างหลังเป็น passive
ฮะ
ข้างหน้าเป็น active
อ๋อ ข้างหน้าเป็น active
อืม
นี่นะ ดูน้องเขาต่อนะ เราจะเปิดกับตัวนี้เลยนะฮะ ไม่มีจากเครื่องเล่นมาที่แอมป์แล้วก็เข้าลำโพงเลยนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้มี sub เพิ่มนะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่ม แต่ถ้าใครอยากได้ sub ก็ได้นะฮะ แต่ว่าจริงๆลำโพงระดับนี้ไม่ต้องมี sub ด้วยเนาะ
จริงๆถ้าเกิดฟังเพลงเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดใช้
แบบนี้
sub เนี่ยผมว่า มันจะบวมไปนิดนึงนะ
มันบวมไปเนาะแต่ถ้าเกิดดูหนังอะเนาะ
อืม ดูหนังต้องใช้แต่ถ้าเกิดว่าเราเราฟังเพลงเนี่ยจริงๆโอ้โห
ว่าว่ากันอีกทีนึง นะ
แค่นี้ก็ผมว่าเบสมันก็เยอะแล้วนะอืม
นี่นะฮะ เอ อาร์ ก็มีนะฮะเนี่ยเพียบเลยเดี๋ยวจังหวะนี่คลิปตัวเล็กก็มีนะฮะจังหวะที่รอน้องเขาต่อเนาะ นี่ เอ อาร์ นะฮะรุ่นคลาสสิกนี่ นี่โบสนะฮะ
ชัดเลย
อ่า เปิดแอมชุดนี้นะฮะ มาชนะ ใครที่สนใจแอมก็ได้นะฮะมีหลายชุดนะฮะ ตัวนี้เป็น เอ็ม เอส ดี เอสี่ร้อยเอส
ปักเก็บเลย
นะฮะ โอ้นี่นะฮะคลิปชุดนี้นะ
ชัดไหมชัดดีนะ
โอ้ เนี่ย ตัวนี้คือตัวที่ผลิตที่ ยู เอส อยู่
เนี่ย
ในช่วงนั้น โอ้โหฉ่ำมาก นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะ นี่นะฮะ ซับอยู่นี่เลยนะ โอ้โหนี่ สิบแปดนิ้วเลยนะฮะ นี่นะ โอ้โห
ข้างหลังจำง่ายๆข้างหลังสิบห้า
ฮะอ๋อสิบห้านะเขาขออภัยนะสิบห้านิ้วนะไม่ใช่สิบแปด
สิบห้านิ้ว นะ
ข้างหน้าสิบสอง
ข้างหน้าสิบสองข้างหลังสิบห้า
ฮะ โอ้โหนุ่มมาก อืม ห่อพลาสติกไว้อย่างดีเลยนะฮะ กันความชื้นเรียบร้อย มาลองฟังเสียงได้เลยนะฮะ ใครอยากฟังแผ่นเสียงก็ได้นะ มีนะฮะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะฟังได้ อันนี้คือเราแผ่นกับใส่กับซีดีธรรมดานะฮะ โอ้โห เสียงกลองนี่ออกเป็นโทนเลย
เออ
ใครอยากได้ยินเสียงชัดๆรบกวนใส่หูฟังนะฮะใส่หูฟังฟังจากคลิปนะฮะจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยฮะเนี่ย เสียง hi-hat เสียง snare เนี่ยฮะ เสียงแฉฉาบเนี่ย โอ้โหเพลงแบบ อืม อืม อย่างนี้นะ อันนี้คือปิดหน้าไว้นะฮะฝั่งนี้ให้เห็นนะฮะว่า ปิดหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะ อืมโอ้โห เสียงกลองนี้เคาะเหมือนกับได้ยินกับหูเลยนะ นี่นะฮะ เหมือนกับไปฟังสดเลยนะฮะเล่นสดเลยนะเสียงแยกชิ้นดีมาก โอ้โหนี่ฮะ มาดู ฟังเสียงนะฮะโอ้โหชัดเจน นี่นะฮะ พอมานั่งในนี้สบายเลยนะฮะแอร์เย็นๆนะฮะที่นั่งสบายๆ นี่นะฮะมาฟังมาเลือก ลำโพงไปฟังนะฮะเครื่องเสียง นี่นะฮะ อยากฟังแอมชุดไหนลองได้เลยนะฮะนี่ power นะฮะแอมตัวนี้ โอ้พี่ตัวนี้นะฮะ ดูได้รอบทิศเลยนะ โอ้ตัวนี้ McIntosh นะยังมีอยู่นะตัวนี้นะ โอ้โห นี่นะฮะฝั่งนี้นะ สามารถมาเลือกดูได้นะฮะ เดินได้รอบเลยฮะตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะฮะแล้วก็มาดูลำโพงชุดเล็กชุดใหญ่ได้เลยนะฮะ โอ้โหนี่ power เยอะแยะหมดเลยนะ มีที่รองสองชุดนะฮะ รองสองจุดนะฮะมีทีวีด้วย สุดยอดเลยนะ